ในสมัยนั้นเนี่ยนะมันมีคุณค่า อย่างอะไรนะฮะประมาณไม่ได้จริงๆเลยครับอย่างเอกสารของลาลูแบร์จดหมายเหตุลาลูแบร์ซึ่งเป็นการพรรณนาเหมือนกับเป็นสารานุกรมเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับราชอาณาจักรสยามหรือประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการเมืองของนิโคลาชาเวสซึ่งเป็นบาทหลวงที่เข้ามาอยู่ในอยุธยาแล้วก็เขียนตำราเนี่ยนะฮะก็มีค่าอย่างยิ่งหรือแม้แต่บันทึกการเดินทางของคนแบบเดอชัวซี่ที่ผมพูดถึงที่เป็นอุปทูตเนี่ยก็มีเสน่ห์มากแล้วก็มีข้อมูลมากมาย แล้วก็ถ้า เราไปดูไอ้เอกสารที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์หรือตีพิมพ์ ในฟอร์มที่มัน ตัดส่วนสำคัญออกเยอะเนี่ยนะก็ไปดูที่จดหมายเหตุของสมาคมมิชชั่นต่างประเทศนะฮะในกรุงปารีสเนี่ยนะครับก็จะมีอะไรที่น่าสนใจมากเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอย่างเดียวนะแต่ว่าบาทหลวงพวกนี้นี่บางทีท่านไปอยู่เมืองจันทร์ท่านไปอยู่ภูเก็ตท่านไปอยู่มะริดไปอยู่พิษณุโลกยังมีเลยครับมันก็จะมีรายงานกลับมาแล้วก็พูดถึง เมืองเหล่านั้นนะฮะแล้วก็ในเรื่องที่ เกี่ยวกับอยุธยาอย่างตอนเสียกรุงตอนพระเจ้าตากขึ้นมามีอำนาจอะไรเนี่ยบาทหลวงมิสยองเซตรองแชร์เนี่ย เป็นผู้ที่บันทึกเอกสารที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ เอกสารราชการทางการทูตทางอะไรต่างๆการค้าก็จะอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติ Archives Nationales แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งในหอสมุดแห่งชาติซึ่ง จะจบลงด้วยประเด็นที่ว่าสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสแม้ว่าจะแบบที่ท่านรองอธิการพูดเนี่ยว่ามันจะไม่กี่ปีเท่านั้นแล้วมาหลังคนอื่นเขาเพื่อนเนี่ยนะฮะแต่มันมี ผลกระทบ สำคัญนะ ในเรื่องของการเมืองนะฮะสมัยพระนารายณ์ใช่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันชวนให้เราหลง ประวัติศาสตร์ในสมัยนี้ผมหลงอยู่คนเดียวก็ไม่รู้นะ อาจารย์ภูธรก็เป็นพันธมิตรกับผมคือภาพพิมพ์แผนที่อะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะซึ่ง ลองคิดดูสิครับ คนไทยสมัยก่อน เราไม่มีภาพเหมือนไม่มี portrait แต่เรามี portrait โกษาปานและอุปทูตและตรีทูต อันนี้ก็เป็นอะไรที่ล้ำค่าดัตช์ไม่เคยทำโปรตุเกสไม่เคยทำสเปนไม่เคยทำนะฝรั่งเศสนี่ก็ทำแล้วฝรั่งเศสก็เป็นชาติศิลปินนะไอ้ศิลปินที่ใช้สรรเสริญบารมีของพระเจ้าหลุยส์ที่14จนทุกคนเอือมอ้วกแตกกันเนี่ยก็มาใช้วาดรูปโกษาปานก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับนะในที่สุดหรือขบวนแห่พระราชสารสมเด็จพระนารายณ์ใน courtyard ของพระราชวังแวร์ไซน์รูปพวกนี้มันล้ำค่าจริงๆนะฮะแล้วผมว่าถ้าเราจะ นึกถึง ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสนะฮะในแง่ที่ดีที่สุดในสมัยอยุธยานี่ก็คือมรดกทางประวัติศาสตร์นิพนธ์นะฮะมันมีสิ่งที่เขียนไว้บันทึกไว้วาดไว้พิมพ์ไว้มากมายเกี่ยวกับเมืองไทยนะฮะแล้วก็ขอจบในแค่นี้ครับขอบคุณมาก
ขอขอบคุณท่านวิทยากรเป็นอย่างสูงนะคะ ในโอกาส